สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายไพพากินพาม่วนเหมือนเดิมนะคะ จ้ามื้อนี้ยายไพกสิพาปลูกมะเขือเทศไหมพี่น้องมะเขือเครือพะนะน้อยน้อยๆไหมค่ะ ที่เป็นเครือขึ้นน้ำอันดินน้ำหยังเวลาเราปลูกไว้มันสิทนค่ะพี่น้อง พันธุ์นี้สิเป็นหน่วยตลอดปีพี่น้องพอดีพอดีอันลูกเอามากินบัดนี้มันหล่นหน้าบ้านมันเกิดยายก็เลยเอาใส่กระถางไว้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อดอกเบี้ยพันธุ์ก็ได้ก็เลยเอามาปลูกลองเบิ่งค่ะหน้าบ้านพอดีหม่องนี้มันเป็นกระถางต้นมันฝรั่งเก่าค่ะปลูกไปหลายรุ่นแล้วล่ะฮะตะกี้เป็นผักชีจีนผักชีลาวเนาะค่ะก็เลยมาเป็นกระถางเปล่าก็เลยเอามาปลูกไว้ทางฝั่งหน้าบ้านทางนี้ลองเบิ่งก็เลยสิเฮ็ดค้างมันล่ะพี่น้องเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดเป็นคูขึ้นเพราะว่าคันมันเป็นต้นใหญ่บ่บ่อยากให้มันเท้าไปทั่วไหมค่ะก็เฮ็ดเพื่อความสวยงามนำล่ะพี่น้องพอดียายก็เห็นเขาเฮ็ดพะนะเห็นเพิ่นเฮ็ดงามงามบัดนี้อันก็เลยเอามาเฮ็ดลองเบิ่งค่ะพี่น้องก็มัดหัวท้ายแล้วก่อนเนาะพี่น้องก็เป็นโยกเยกจักหน่อยดอกจ้าเพราะว่ากะตอกลงไปดินมันก็บ่ค่อยแน่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะเสียกมัดก็สิเป็นเสียกมัดฟางปอฟางอยู่คอกงัวน้องชายนั่นล่ะค่ะพี่น้องโอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดมามันบ่ค่อยแน่นพี่น้องลอกกลางไว้จักหน่อยก่อนว่าซั่นเลื่อยนี่ยายก็ได้มาแบบมือไอ้เป็นเลื่อยของเล่นยายล่ะจ้าคือคู่ใจว่าซั่นเวลาสิเฮ็ดหยังก็เจาะไอ้แจก็ได้ตัดเนาะค่ะเฮ็ดแล้วแล้วยายก็ผูกเสียก
มันจะ
ผูกเสียกกับอันอันข้ออันต้นอันมะเขือเทศเอาขึ้นไปไหมค่ะเพราะว่าปลูกให้มันรู้จักว่านี่เด้อข้างมึงว่าซั่นว่า <laughs> นางเอ้ยนี่เด้อให้ขึ้นข้างหม้องนี้เด้อว่าซั่นว่าย้านบ่รู้จักว่านะผูกผูกยอดใส่อันหม้องอันนั้นไว้แหมพี่น้องจ๋าอันนี้เฮ็ดแล้วแล้วก็บ่อุ่นใจเด้พี่น้องโอ้ยก็งามดีเด้ล่ะเนาะคันห่ามันขึ้นไปคันมีต้นอื่นยายก็สิเอามาปลูกอีกอยู่ให้มันขึ้นไปนำกันนี่ล่ะจ้าบ่เป็นหูบ่แน่นพี่น้องเอาแนวมาหนุนตีนหนุนหยังไว้ให้มันแน่นหนาเนาะค่ะเฮ็ดแล้วแล้วก็บ่อุ่นใจเนาะเอาตาข่ายเด้พี่น้องบัดนี้เอาตาข่ายมาอ้อมแต่เฉพาะต้นนั่นบักเขือเทศไว้เนาะพี่น้องเอาเฟียงปกอย่างดีว่าซั่นเบิ่งแหน่ล่ะค่ะเพราะว่าห่าลางเที่ยยายเปิดประตูไว้ลางเที่ยคนมาเปิดประตูรั้วบ้านไก่ก็เข้ามาแหมพี่น้องไก่นะยายบ่มีดอกไก่น้องเขยน้องสาวนี่ล่ะก็เข้ามาเคลียร์แหมค่ะก็เลยบ่อุ่นใจย้านบ่ปลอดภัยว่าซั่นนางเอ้ยเอาตะข่ายล้อมไว้จักหน่อยก่อนว่าซั่น <laughs> แฮ่งมีต้นเดียวกำพร้าเนาะค่ะมันสิบ่ยั่งบาดนี้ก็บ่แม่นปลูกตั้งแต่บักเขือเทศเด้พี่น้องมื้อนี้ยายปลูกหลายแนวมื้อนี้ย้ายต้นมะลิจ้าต้นดอกมะลิใหญ่ว่าซั่นพันธุ์ใหญ่ยายซื้อมาแต่น้อยๆว่าซั่นไปปลูกแซมไว้ข้างรั้วทางต้นกล้วยฝั่งทางหนึ่งอีกของเรือนเนาะจ้า ก็เลยเอามาปลูกไว้กระถางอั่นล้อรถยนต์หม้องหม้องแต่กี้เป็นมันแก้วแหมค่ะลูกเขยมาปลูกไว้ขุดมันแก้วออก ต้นไม้หน้าบ้านยายก็สิประมาณนี้แหละจ้าหน้าบ้านยามแล้งเนาะก็สิเป็นจานหาจีนหินจักหน่อยดอกค่ะพี่น้องกล้วยหอมทองก็มีพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิรอดซ้ำบ่บุเบิ่งแหน่ละใบไหม้หมดช่วงหนึ่งยายบ่อยู่บ้านจ้ายายไปเที่ยวสี่ห้ามื้อกลับมาโอ้ยหน้าบ้านยามแล้งก็สิจั่งซี้ล่ะจ้าโอ้ยสิรอดบ่น้อให้ม่มแล้งเด้อนางเอ้ยดอกไม้ทั้งหลายแหล่ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นถุงฝุ่นเด้อค่ะพี่น้องถุงฝุ่นขี้งัวว่าซั่นยายว่าสิเอาไปนา